สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาระน่ารู้เรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพที่ดีด้วยเฌอเอมเภสัช healthy club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ของปี 2564 แล้วนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสงกรานต์กับทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพกายสุขใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วก็สามารถผ่านพ้นอะไรหลายๆอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะกำลังใจสำคัญที่สุดนะคะ เราเฌอเอมเภสัชเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมีอักษรย่อ 3 ตัวนะคะ ไม่มาใบ้หวยนะคะ แต่ว่ามาทำให้สุขภาพของเพื่อนๆแข็งแรงมากขึ้นกับการดูแลสุขภาพที่ดีกับ3อนะคะค่ะ3อนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ไปพบกันได้เลยค่ะ ค่ะการดูแลสุขภาพที่ดีนะคะ ใครๆเมื่อรู้แล้วก็จะต้องนำไปปฏิบัติต่อนะคะ เพื่อเราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ไม่ใช่ว่ารู้แล้วแต่ไม่เอาไปทำนะคะ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ ฉะนั้นเมื่อท่านรู้ก็จะต้องเอาไปทำนะคะ แล้วก็บอกกล่าวต่อไปให้คนรอบข้างของท่านได้รับทราบด้วยนะคะ หากมีคำถามเรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพก็เดินเข้ามาหาเราเฌอเอมเภสัชได้เลยนะคะ เราเฌอเอมเภสัชยินดีให้บริการค่ะ 3อนะคะ กับการดูแลสุขภาพที่ดีนะคะอที่ 1 ใครเดาถูกบ้างไหมคะ ใครเดาถูกมารับรางวัลที่ร้านเฌอเอมเภสัชได้เลยค่ะ นับ 1 3 นะคะ 1 2 3อีกรอบนึงนะคะ 1 2 3นับอีกรอบนึงนะคะ 1 2 3อที่ 1 นะคะ ก็คืออาหารนะคะการกินอาหารนะคะ เราก็จะต้องกินอาหารที่มีรสหวานน้อยนะคะ เวลาท่านไปร้านเครื่องดื่ม ร้านกาแฟนะคะ ก็อย่าลืมบอกด้วยนะคะ ขอหวานน้อยนะคะ อันที่2ก็คือมันน้อย อันที่3ก็คือเค็มน้อยนะคะ บางทีนะคะ เวลาเราปรุงอาหารอยู่ที่บ้านกินกับครอบครัวของเรานะคะ คนปรุงเองเนี่ยค่ะ มักจะไม่ค่อยรู้นะคะว่า เอ๊ะ อาหารที่เราปรุงไปเนี่ยค่ะ รสชาติเป็นอย่างไรนะคะ บางทีนี้ติดเค็มจัดนะคะ อาจจะทำหากมีเพื่อนๆแวะมาเที่ยวหานะคะ ก็อาจจะให้เขาลองชิมให้หน่อยซิว่ารสชาติอาหารที่เราทำเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ หากเขาบอกว่าเค็มนะคะ ก็อาจจะต้องลดปริมาณของน้ำปลาของเครื่องปรุงลงหน่อยนะคะ มิฉะนั้นไตของท่านจะมีปัญหาได้นะคะค่ะลดลงหน่อยนะคะ ก็คือทานอาหารหวานน้อย มันน้อย แล้วก็เค็มน้อยนะคะ รับประทานอาหารกินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ5หมู่ในที่นี้นะคะไม่ใช่ว่า ตนเองอยู่หมู่บ้านที่1นะคะก็ไล่กินไปให้ครบ5หมู่นะคะ ไม่ใช่นะคะอาหาร5หมู่ก็ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่นะคะ โดยเฉพาะควรจะเน้นการกินผักและผลไม้ให้ มากๆนะคะเพื่อจะทำให้ระบบการทำงานของร่างกายของท่านเป็นปกตินะคะระบบการขับถ่ายเป็นปกตินะคะไม่มีปัญหาท้องผูกนั่นเองนะคะค่ะการดื่มน้ำนะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะบางคนบอกว่าก็ดื่มน้ำนะแต่ว่าวันนึงกิน ขวดประมาณ600 ml อะค่ะขวดหนึ่งยังไม่หมดเลยอันนี้ก็อาจจะต้องเพิ่มการดื่มน้ำในแต่ละวันหน่อยนะคะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยค่ะมากกว่า 50% เลยนะคะที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบนะคะ การดื่มน้ำวันหนึ่งเพื่อนๆก็ควรจะต้องดื่มประมาณ 1.5 ลิตรต่อวันนะคะอที่2นะคะนั่นก็คืออารมณ์นะคะทำอารมณ์ให้ แจ่มใสสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะหางานอดิเรกทำนะคะอย่างเช่นบางคนชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงเล่นดนตรีนะคะปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ก็ทำไปนะคะเพื่อจะทำให้ตัวเองไม่อยู่ว่างๆอยู่เฉยๆเพราะมีฉะนั้นก็อาจจะทำให้เกิด ฟุ้งซ่านเป็นบ้าได้นั่นเองนะคะค่ะก็คือว่าอารมณ์เนาะก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยค่ะอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ตลอดเวลานะคะ พยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยลบที่ทำให้เราเกิดความคิดในแง่ลบอะค่ะหากหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็เดินหนีค่ะ อันต่อมานะคะก็คือ 3อ อที่ 3 การออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะอย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะคะหรือหากทั้งสัปดาห์นะคะจะรวมกันให้ได้อย่างน้อยประมาณ 150 นาทีต่อสัปดาห์ก็ได้เช่นกันนะคะ การออกกำลังกายนะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะว่าจะปั่นจักรยานเดินวิ่งกระโดดหรือเล่นกีฬาที่ท่านชอบสามารถทำได้เลยนะคะและอย่าลืมพาคนในครอบครัวของท่านไปออกกำลังกายด้วยนะคะเพื่อเป็นการสร้างกิจกรรมในครอบครัวนั่นเองนะคะหากท่านจำ3อนี้ได้แล้วนะคะนั่นก็คืออาหารอารมณ์ออกกำลังกายนะคะก็นำไปปฏิบัติด้วยนะคะเพื่อเราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงลดโรคภัยนะคะแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ